สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่อุบลราชธานีวันนี้นะครับ 14 ธันวาคมนะครับบรรยากาศ 18 นาฬิกาเกือบ 20 นาทีนะครับ นี่ครับป้าตอง เห็นว่าป้าวันนี้ป้า
ครับ
วันนี้โอทีเที่ยงคืนใช่ไหมป้าวันนี้
เที่ยงคืนครับ
ป้าเมารถยังป้าเมารถได้ยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้เมาใช่ไหมป้า
ยังไม่ได้เมาครับ
<laughs> ยังไม่ได้เมาครับ นี่ครับแผนกการตู้ลำโพงตอนนี้ก็ 18 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ sub bass เทอร์โบ 24 ใบนะครับ นี่เตรียม พ่นสีครับใส่ขอบเหล็กแล้วก็พ่นสีครับ เราจะ OT ทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึงกับเที่ยงคืนทุกวันนะครับ วันละ 24 ใบครับเทอร์โบ แล้วก็มีเทอร์โบ 21 นิ้วครับ เทอร์โบ 21 นิ้วอีกประมาณ 8 ใบครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับนี่ครับ ทีมงานช่างเรานะครับ แบบนี้ เรายิงน็อตทุกจุดแล้วยิงน็อต ทุกจุดแล้วก็เชื่อมสดๆครับ นี่ตู้ที่เสร็จแล้วก็จะนำไปพ่นสีนะครับ นำไปพ่นสีกับปลาตองโดยปลาตองนะครับ เดี๋ยวทีมงานปลาตองเยอะวันนี้ครับ <laughs> ปลาตอง นี่ครับ นี่ขุนหนึ่งปะทะขุนตองนะครับ นี่ก็ ชายโสดครับอย่างคุณหนึ่งก็ชายโสดครับ ปลาตองก็โสดตลอดครับปลาตอง
โสดครับโสด
โสด เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะวันนี้ก็ทยอยเตรียมอุปกรณ์ตัวนี้คือเป็น sub bass 21 นิ้ว จะประกอบOT รอบค่ำๆนะครับอีกสักครู่เราจะเริ่มประกอบต่อ นี่ครับ OT อุปกรณ์ตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วเทอร์โบ 21 นิ้วนะครับ สดๆทุกวันนะครับตู้ที่เสร็จแล้วก็นำมาเตรียมขึ้นแท่นนะครับ เนี่ยตัว 21 นิ้วครับตัวนี้ตัว 21 นิ้วตัวบาวเทคงานท็อปตัวนี้เป็นงานท็อป 21 นิ้วงานท็อปครับ เดี๋ยวยิงน็อตทุกจุดเลยครับดูน็อตที่เรายิงครับเนี่ยยิงน็อตทุกจุดเลยครับ 18 นิ้วแล้วก็ยิงน็อตครับ18 นิ้ว 21 นิ้วยิงน็อตนะครับ เพื่อให้งานแข็งแรงทนทานนะครับ 21 นิ้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานครับ ดูครับเรายิงน็อตครับ ยิงน็อตทุกจุดเลยนะครับ ยิงน็อตให้ดูทุกขั้นตอนการทำงานเลยครับนี่ไม่มีการปิดนะครับคุณเหน่งว่าครับ นี่ครับ ยิงน็อตดู เดี๋ยวยิงน็อตครับน็อตยาวนะดูน็อตยาว เกือบ40 มิลเนาะเนี่ย น็อตยาวนะครับ ยิงน็อตทุกจุดเพื่อความแน่นหนานะครับของตู้แล้วก็จะทำการโป๊แล้วก็ใส่ขอบเหล็กครับ นี่กำลังใส่18 นิ้วนะครับลูกค้าก็สบายใจได้ทุกขั้นตอนพอเสร็จแล้วก็จะนำมาทำการ พ่นสีนะครับโดยป๋าตองนะครับนี่ ทีมงานป๋าตองก็ เตรียมพ่นใช่ไหมป๋า
ครับพ่นสีครับ
ก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะวันนี้24 ใบทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็หมดทุกวันนะครับ เดี๋ยวนำทีมโดยทีมงานช่างหนุ่ยนะครับ ทำไป24ใบก็หมดทุกวันนะครับหมดวัน24 24ทำไป28ก็หมด28ทุกวันนะตู้ ไม่รู้ว่าเดือนหนึ่งตู้นี้ไปไหนหมดครับเดือนหนึ่ง นี่หมดทุกวันนะครับ เมื่อเช้าไป24ก็หมด24นะครับ เมื่อวานก็24ก็หมด24ใบนะครับ วันนี้14ธันวาคมนะครับ18นาฬิกาเกือบ25นาทีครับตอนนี้ นี่ครับท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันอีกสักครู่แล้วก็เตรียมขึ้นนะครับ ดูกาวที่เราใช้นะครับนี่เราก็ใช้กาวของ TOA เลยนะครับ กาวลาเทคที่ใช้ในการติดตู้ลำโพงนะครับติดเพื่อให้มันแน่น เพราะตัวที่มันอยู่ก็คือกาวเนี่ยที่เราใช้เนี่ย เราใช้ TOA ทั้งหมดเลยนะครับไม้ก็ใช้ไม้ภูเขานะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับทุกรายละเอียดของที่เราคือเปิดพาดูทุกจุดเลยนะครับ ไม้ที่ใช้เป็นไม้ภูเขาทั้งหมดนี่ดูเนื้อไม้จะสวยครับ ไม้ภูเขาคือ20แผ่นก็ได้ทั้ง20แผ่นเลยนะครับ ตัด200แผ่นก็ได้ทั้ง200แผ่นเลยไม้ภูเขา ซึ่งก็เตรียมเครื่องในการตัดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบเกอร์ครับที่เบเกอร์เปิดคอมนะครับ เมื่อกี้ตัดถึงประมาณช่วงบ่ายๆนะครับตอนนี้18นิ้วก็เตรียมขึ้นอีก อยู่ทั้งหมดอยู่100ใบนะครับ ที่เป็นวงกลมครับเดี๋ยวดูครับไม้ภูเขานะครับนี่ครับให้ลูกค้าดูเลยครับเนื้อไม้นะครับนี่ ครับไม่มีร่องรอยนะครับ ก็สุดสุดจริงครับสุดจริงๆต้องยอมรับว่าเนื้อไม้ดีจริงๆครับเนี่ย ผมมาดูทุกจุดเลยนะครับเนี่ย นี่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็เป็นไม้ภูเขาทั้งหมดครับชิ้นเล็กๆอย่างนี้ จะเป็นชิ้นเนื้อแบบนี้นี่ครับเป็นไม้ภูเขาทั้งหมด นี่นะครับ ตัวที่ดามก็เป็นไม้ภูเขาทั้งหมดครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กๆน้อยๆที่ใช้ไปดามตู้ก็เป็นไม้ดูครับเนื้อไม้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็จะเยอะนะครับไม้ภูเขาเพราะน้ำหนักไม้แน่นนะครับไม้มันแน่นเลยก็เลย น้ำหนักเยอะนิดนึงครับ เนื้อไม้ เราในการใช้ในการตัดผลิตตู้ลำโพงนะครับเนื้อไม้ดูเต็มทุกจุดแล้ว ไม้ดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งครับ ไม้ดีก็ตัดง่ายครับตัดง่ายนะตัดง่าย ไม้ไม่แตกแล้วก็ทำงานง่ายครับ แบบ ภูเขาเกรดเอครับ21 นิ้ว18 นิ้วเนี่ยนี่ที่อกเนี่ย ผมพาดูทุกจุดเลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนของไม้นะครับนี่ขนาดไม้ตรง เป็นหูจับอย่างนี้ครับนี่ตรงนี้ก็เป็นนี่ครับ หูจับไม้หูเล็กหูใหญ่ นี่เป็นหูของบีวีครับ นี่พาชมเศษเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับนี่ พวกหูเล็กหูอะไรกันนี่ก็เป็น ไม้ทั้งหมดไม้ภูเขาทั้งหมดครับ ตัวนี้เป็น21 นิ้วครับ21 นิ้ว21 นิ้วทั้งหมด นี่ครับ ไม้ค้ำไม้เจาะอะไรต่างๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับวันนี้วันที่14 ธันวาคมยามเย็นๆนะครับ นี่ครับนี่แต่คุณเองก็อยู่ถึงดึกแล้ววันนี้ครับ นี่ครับนี่ตัวนี้เป็น18นิ้วครับ18นิ้วไม่อัดตามภูเขาทั้งหมดครับ เตรียมตัดแล้วก็เตรียมประกอบครับประมาณ100ใบครับที่ตัดไป ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ 0856313001 0927566497 สดๆที่อุบลราชธานีที่แผนกการตู้ลำโพงนะครับสวัสดีครับ